สวัสดีครับ พบเจอกับ SAM story อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็เราก็มาพูดถึงศึกป้องกันบัลลังก์นะครับของซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านะครับที่ต้องดวลเดือดกับเจ้าของเก้าอี้เบอร์ห้าของ ranking อย่างอีเลียสมามูดีครับจากแอลจีเรีย ในศึก ONE Fight Night ครั้งที่ สิบแปด ครับ ต้นปีหน้านู่นเลย หลังจากที่ซุปเปอร์เล็กได้ชกไฟต์ล่าสุดกับทางด้านของเสี่ยถังนะอย่างเช่นรถถังจิตเมืองนนท์ในศึก ONE ลุมพินีครั้งที่ สามสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับจากโปสเตอร์เราจะเห็นว่าซูเปอร์เล็กเนี่ยก็จะป้องกันแชมป์ในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะในศึก ONE Fight Night ครั้งที่ สิบแปด เวลาในบ้านเราก็วันเสาร์นะครับที่ สิบสาม มกราคมปีหน้านะครับ อาจจะดูไกลจังเลยนะครับปีหน้าแต่ว่ามีเวลาแค่หนึ่งเดือนเศษเองในการเตรียมตัวในไฟต์นี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูสถิติทั้งคู่ก่อนชกนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ซูเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านะครับในเวลานี้ถ้าพูดถึงนักมวยที่ครบเครื่องคนหนึ่งผมก็ยกให้หนึ่งในนั้นคือซูเปอร์เล็กนะครับตั้งแต่ไล่ดูเนี่ยผลงานโดดเด่นครับตั้งแต่ปี หกห้า ชนะติดต่อกันถึง แปด ไฟต์นะครับถ้าเริ่มจากปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มต้นปีด้วยการเอาชนะแดเนียล พูเอตัสนะครับยอดฝีมือจากสเปนครับแล้วก็คว้าเข็มขัดแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทที่ว่างอยู่มาครองได้นะครับในเดือนมกราคมที่ผ่านมาต่อมาก็มีไฟต์ป้องกันแชมป์ครั้งแรกครับกับทางด้านของแดเนียลวิลเลียมครับเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาระยะเวลาก็ห่างแค่ สอง เดือนนะครับแล้วก็ป้องกันตำแหน่งครั้งแรกได้สำเร็จครับโดยการเอาชนะน็อกแดเนียลวิลเลียมนักชกลูกครึ่งชาวไทยออสเตรเลียไปอย่างเหนือชั้นครับแต่ทว่าหลังจากที่ป้องกันแชมป์ครั้งล่าสุดซูเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าก็ตัดสินใจข้ามไปลุยในกติกามวยไทยซึ่งเจ้าตัวก็แสดงฝีมือได้อย่างน่าประทับใจครับหลังชนะน็อกนาบินอันนานครับนักมวยร่างยาวจากค่ายพีเคสัญชัยยิมครับแล้วก็จอมพลิ้วจากรัสเซียอย่างทาเกียคาริลอฟครับแล้วก็ผลงานล่าสุดก็สามารถโค่นทางด้านเสี่ยถังนะรถถังจิตเมืองนนท์ครับราชันมวยไทยรุ่นเดียวกันลงได้ในการชกรอบนอกกติกามวยไทย catchweight super fight หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับก็มารอดูกันว่าการได้หวนคืนกลับสู่สังเวียนนะครับในกติกาคิกบ็อกซิ่งเพื่อป้องกันแชมป์ในครั้งนี้ซูเปอร์เล็กจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจเต็มที่แล้วกระหายหมายที่จะป้องกันบัลลังก์ได้อีกครั้งได้หรือไม่หลังตั้งหน้าตั้งตารอผู้ท้าชิงมานานถึง แปด เดือนนะครับมาที่ทางด้านของอิเลียสมามูดีครับก็เป็นที่คุ้นหูครับสำหรับแฟนมวยบ้านเราจากการที่ได้รับโอกาสขึ้นชิงเข็มขัดคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กับทางด้านของเพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่แต่ว่าก็ทำไม่สำเร็จครับก่อนที่ไฟต์สองต่อมาจะกระโดดข้ามสายมาชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งครับชกกับทางด้านของเลิศลีลาภูเก็ตท็อปทีมครับแล้วก็คว้าชัยไปได้แล้วก็พ่ายให้กับมงคลเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับเมื่อปี หกสิบสี่ นะครับ หลังจากที่ห่างหายจากการขึ้นสังเวียนไปนานถึง สอง ปีครับ อิเลียสมามูดีก็ได้กลับมาบู๊สมใจอยากอีกครั้งในศึก ONE Fight Night ครั้งที่ สิบสาม นะครับ เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ด้วยความที่กระหายชัยชนะ ก็ทำให้เขาจัดการทางด้านของเอ็ดการ์ทาบาเลสอดีตผู้ท้าชิงมวยไทยลงได้ครับ ชนะ ที เค โอ ไปเพียงยกแรกเท่านั้น ปัจจุบันอิเลียสมูมาดีก็รั้งเก้าอี้เบอร์ห้าครับของ ranking ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทครับ ก็มาพร้อมความหวังที่จะขึ้นแท่นนั่งบัลลังก์คนใหม่แทนทางด้านของซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าเราก็มารอดูกันว่าซุปเปอร์เล็กจะสามารถป้องกันแชมป์ได้หรือไม่ครับ แต่ผมเชื่อว่านะซูเปอร์เล็กเอาอยู่นะ คิดว่าคงไม่ใช่งานยากเท่าไหร่ เรื่องบนสังเวียนเนี่ยผมคิดว่านักมวยคนนี้ครบเครื่องครับ ห่วงอย่างเดียวเรื่องของการทำน้ำหนัก เพราะว่าไฟต์ล่าสุดที่ชกกับทางด้านของรถถังจิตเมืองนนท์ก็ไม่สามารถทำน้ำหนักได้ ไฟต์นี้ก็หวังว่าจะทำได้นะครับ ก็วันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคมปีหน้า ถ้าไม่ติดขัดอะไรไม่เลื่อนซะก่อนไม่ป่วย ก็ติดตามเป็นกำลังใจให้ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมวกเก้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม